สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ วันก่อนผมพาเพื่อนคนจีนไปเดินทัวร์กรุงเทพ เนื่องจากว่าเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยมาไทยแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยมาทัวร์กรุงเทพเลยว่าแบบไปตามสถานที่ต่างๆ อันนี้คือเพื่อนคนจีนที่เรียนในคลาสเดียวกับผมนะครับ ก็แบบว่าเออพอดีเขาได้มาทำงานเป็นอาสาครูสอนภาษาจีนอยู่ที่ มอเกษตรก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ แล้วก็บอกว่าเออยังไม่เคยไปเลย ก็โอเคไป แล้วก็รวมทีมกัน รวมถึงเพื่อนที่เคยอยู่มาก่อนด้วย ก็ไปมัดรวมเราไปพร้อมกัน เดินไปตามที่ต่างๆ ไปดูในที่ที่เราอยากจะไปแต่ไม่ได้ไป แบบว่าปกติไม่พาคนไปกันอย่างเช่นหอศิลป์ ไปดูศิลปะต่างๆ แล้วก็หลังจากหอศิลป์แล้วก็ไปที่คาเฟ่ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของคาเฟ่เนี่ยแหละ คือเราเวลาเราพูดถึงคนจีนเนาะ คนจีนเรานึกถึงยังไงถ้าเป็นเครื่องดื่มคู่ขวัญของคนจีนก็คงไม่พ้นชา พูดยังไงก็นึกถึงชา ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาแดงอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องชาแน่นอน จะไม่ใช่อย่างอื่นเป็นไปได้ แต่ว่าพูดถึงคนรุ่นใหม่ คนจีนรุ่นใหม่แล้ว วัฒนธรรมของกาแฟเนี่ยก็มีนะ ก็มีมากกว่าชา แล้วก็มากกว่าชานมด้วย ผมจำไม่ได้แล้วว่าสมัยก่อนเหมือนเคยมีการสำรวจว่าแบบเออคนที่ชอบดื่มกาแฟเยอะขึ้นต้องบอกว่าเยอะขึ้นไอ้ที่เยอะขึ้นเนี่ยก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ซะด้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเค อันนี้เราข้ามเรื่องของตัวข้อมูลไป วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของไอ้นี่กัน คาเฟ่ คาเฟ่ที่เราไปวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเพื่อนคนจีนเป็นคนหา แล้วก็เขาบอกว่าโอเคเจอจากใน WeChat Moment หรือยังไงก็เอาเรามาเจอในไทม์ไลน์อะไรเงี้ยว่าแบบเออมีคนไปแล้วมันก็ดูน่าไป ก็เลย drop พิกัดมาให้ผมหา อ่า ชื่อร้าน Piccolo Piccolo นะครับ ชื่อร้านจริงๆผมเองก็ไม่เคยไม่เคยไป จริงๆผมเองไม่ใช่สายคาเฟ่มากด้วย เออ ก็แบบว่า อืม โอเค เพื่อนบอกไปก็ไป ตอนแรกผมดู เออ มันก็ไม่ได้ไกลจากไอ้ตรงหอศิลป์มากเนาะ ก็แบบน่าจะเดินไปได้ ก็แต่ปลก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดินไปได้ในความหมายของคนจีนนะครับ ก็สิบกว่านาทีเราเดินกันได้ ก็ไม่ไกลมากหรอกเอาจริง คือคือถ้าไม่กลัวร้อนก็เดินได้แหละ นะครับ ร้านเนี้ยอยู่ตรงถนนบรรทัดทองเนาะ ถ้าเดินมาจากอย่างฝั่งผมเนี่ยก็คือเดินมาจากหอศิลป์ก็คือเดินไปทางนู่นเลยแยกพระรามหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวขวา มาจนถึงซอยโรงเรียนกิ่งเพชรเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปโรงเรียนกิ่งเพชรเข้าซอยแรก นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปสุดถึงเลย อ่ะ บอกงี้เหมือนง่าย ตอนแรกเนี่ยผมขับรถมาก็กะว่าเออ หรือหรือเราจะขับรถไปกันดี เพราะว่ามันมันก็ใช้ระยะหนึ่ง แต่ผมก็คิด เอ๊ะ แต่มันก็ใกล้ๆขนาดนี้เราเดินไปดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆ เพราะว่ากินข้าวกินอะไรมาด้วย มันก็ค่อนข้างอืดพอสมควรก็เดินย่อยหน่อย ก็เดินกันไป เดินไปจนถึงซอยโรงเรียนกิ่งเพชรเนี่ยแหละ พอเลี้ยวเข้าหันเข้าไปทางที่อยู่ในคาเฟ่ปุ๊บรู้เลยว่า ดีแล้วไม่ขับรถมา อันนี้ผมก็เลยบอกให้ทุกท่านรู้ไว้เลยว่า อย่าขับรถมานะคะ เพราะว่า มันแคบมาก มันแคบมากจริงๆ แล้วก็อย่าหวังกับที่จอดหรืออะไรมากเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คนพื้นที่อาจจะรู้ว่าจอดตรงไหนได้ แต่ไอ้รถเข้าไปรอบแรกยังไม่เท่าไหร่ ไอ้รถเข้าไปจนถึงข้างในสุดที่เป็นซอยเข้าไปจนถึงคาเฟ่เนี่ย รถเข้าไม่ได้ มากที่สุดก็คือ จักรยานมอเตอร์ไซค์แค่นั้น เพราะมันเหมือนเป็นตรอกที่คนเดินเข้าเลยครับ คือมันเล็กมาก มันเล็กจริงๆ ไม่ไหว อ่ะ ทางเข้ามาขนาดนี้ พูดไปแล้ว ผมมองดูมันก็ต้องเหมือนเป็นคาเฟ่ลับใช่ไหม เดินไปถึงปุ๊บ เป็นคาเฟ่ลับจริงๆ คาเฟ่ลับแบบคนเยอะๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้โดยส่วนตัวอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ใช่สายคาเฟ่ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เลยว่าอะไร อะไรไปยังไงอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะ ก็ อันนี้ร้านชื่อ Piccolo Piccolo บอกแล้วเนาะ ร้านเป็นดีไซน์ art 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 จริงๆ art แบบใช้ตึกเก่า มากๆ ตึกแบบซากมาเลย แล้วก็เอามาทำเป็นร้านคาเฟ่ แต่ซากที่นี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็เป็นเป็นซากที่เสายังอยู่ครบนะ เสาเอกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่แค่แบบเออเขาเขาเจาะ ไอ้ทุบกำแพงอะไรมาแบบไหนก็คือดิบๆไปแบบนั้นเลย แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ว่าทำเป็นคาเฟ่ ตอนที่ผมไปเนี่ยก็คือชั้นหนึ่งเป็นคาเฟ่ ชั้นที่สองเป็นแกลเลอรี่ มีการจัดงานอยู่ด้วย ก็ถ้าจะไปก็เสียตังค์เพิ่มนะครับ แกลเลอรี่ แล้วก็ข้างหลังเหมือนมีร้านอีกประมาณร้านสองร้าน ซึ่งถ้าดูจาก map เนี่ยก็เหมือนจะมีแบบ มีร้านอาหาร แล้วก็มีแบบเหมือนแกลเลอรี่อะไรอีกนิดหน่อย โอ้วันที่ไป ตรงข้ามที่ตรงข้ามร้านนะครับ ก็มีการแสดงแบบว่าน่าจะเป็นควอเต็ตวงเล็กๆแหละเขาไม่ใช่วงใหญ่ ก็ดนตรีคลาสสิกบาค ไม่ได้ดูว่าเป็นเบอร์อะไรไม่ได้ไม่ได้ดูชื่อ แต่ว่าเราได้ยินเสียงลอดมา แล้วก็เห็นแบบมีดูแอบดูโปสเตอร์หน่อยๆ เห็นว่าแบบมีบาค คือแบบจุดนี้เป็นจุดที่ผมไม่เคยรู้อะไรเลยว่ากรุงเทพเรามีอะไรแบบนี้ด้วย <laughs> ก็แบบขอขอบคุณเพื่อนที่อุตส่าห์ไปหาใน WeChat Moment มา แล้วก็แนะนำกันมานะครับ ก็มานั่งต่างคนต่างสั่ง เพื่อนก็สั่งอะไรนะ เอสเปรสโซ่แน่กาแฟจัดๆ แล้วก็ตัวผมเองสั่งชาเขียว คือผมยังคงแบบว่ามีความรัก <laughs> ในวัฒนธรรมจีนนิดนึง ไม่หรอกผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟด้วยแหละ ก็เลยนั่นแหละ สั่งที่เอาง่าย ตอนแรกว่าจะเอาแบบว่าไม่โกโก้ช็อกโกแลตซึ่งเป็นของโปรดของผมอยู่แล้ว แต่ว่าเอ้ยพอเห็นก็แบบชาเขียวมันดูน่ากินแบบมัทฉะลาเต้ก็โอเค ก็อันนี้อ่ะมามัทฉะลาเต้แล้วกัน อ่ะก็สั่งมา ก็เราก็เริ่มการชิม ร้านนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากาแฟค่อนข้างโอเค เพราะว่าหลายคนก็สั่งกาแฟเนาะ กลิ่นที่ผมได้กลิ่นเนี่ยก็โอเค รีวิวไม่ได้จริงๆ เพราะว่าไม่เป็นคนไม่ดื่ม แต่ก็แบบว่าร้านนี้สำหรับตัวคะแนนของชาเขียวที่เขาทำมาสำหรับผมยังไม่ค่อยถูกใจ เออไม่ยังไม่ค่อยถูกใจมาก คือชาเขียวดีไหม ผมก็ยังรู้สึกว่าชาเขียวดี แต่มันอยู่ที่ว่าความเข้มข้นมันยังไปไม่ถึง เออผมรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ถึงจุดที่สะใจพอ แต่นี้ให้อภัยกันได้ เพราะว่าร้านไม่ใช่ร้านที่ทำชาโดยตรงเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องแบบว่าดีเฟนร้านไว้ให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเราว่าร้านทำไม่อร่อยแต่ก็กระไรอยู่ คือผมก็มีความเชื่อว่ากาแฟเขาอร่อยแหละ แต่ต้องใส่โค้ดว่าเชื่อว่า แต่ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกอร่อยอยู่ เค้กของร้านนี้อร่อยมาก คือสั่งเค้กแมคคาเดเมียหนึ่ง จำชื่อเต็มไม่ได้มันยาวๆ เค้กแมคคาเดเมียหนึ่ง แล้วก็เค้กบลูเบอรี่หนึ่ง เค้กแมคคาเดเมียนี่ถึงกับยอมรับเลยว่าเขาทำได้ดีจริง อันนี้ไปร้านนี้ใครไปนะครับ ไปจะดื่มกาแฟอะไร ผมแนะนำให้สั่ง แนะนำให้สั่ง วันนั้นผมเห็นเค้กเหลือเยอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหลือเยอะทั้งที่เค้กมันอร่อยมาก มากๆเลยนะ ส่วนบลูเบอรี่ที่ผมสั่งมา ผมรู้สึกว่าบลูเบอรี่ก็ยังไม่ค่อย คือรู้สึกมันธรรมดา มันไม่ มันไม่โดดเด่นต้องเรียกงั้น มันจะบอกว่ามันไม่ค่อยไม่ได้ มันไม่โดดเด่น แต่รสชาติดีไหม ดี แต่แค่ไม่โดดเด่นเท่ากับแมคคาเดเมียนั้น อ่ะ นี่ก็ ก็คือรีวิวเบาๆของวันที่กินนะฮะ แต่เรื่องที่กินก็เรื่องหนึ่ง วันนั้นเนี่ยเรามีการคุยกันในประเด็นเรื่องของวัฒนธรรมชาแล้วก็กาแฟ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเวลาพูดถึงจีนแหมมันก็ขาดไม่ได้หรอกเนาะชา ชาโน่นชานี่อะไรเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นที่เพื่อนเขาพูดขึ้นมา ตอนที่ผมกำลังชิมไอ้มัทฉะลาเต้แล้วผมก็บอกว่า เออ มันไม่มีรสชาติที่ย้อนกลับมาเลย มันรู้สึกว่ามันไม่มีแบบขุยเว้ย ภาษาจีนเขาเรียกขุยเว้ย คือรสชาติที่มันย้อนออกมาหลังจากที่ดื่มชาเข้าไปแล้ว มันจะย้อนมาจากคอ มันถ้าเป็นชาเขียวเนี่ย expectation ของของไอ้รสที่ย้อนกลับมาคือรสเปรี้ยว แต่นี่คือเงียบ <laughs> ไม่มีไม่มีรสชาติที่สวนกลับมาใดๆเลยผมก็รู้สึกว่าอืมเขาทำยังไม่ถึง ทำได้รสชาติอร่อยตอนที่ดื่มอ่ะอร่อย ก็ได้อยู่เบาๆ แต่มันพอมันไม่มีรสย้อนขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันมันทำให้มันขาด character ของของตัวชาเขียวไป แต่ก็เอาเหอะ <laughs> อย่างที่บอกก็ยังย้ำอยู่เสมอว่า มัน ไม่ใช่ไอ้นี่ของเขา ไม่ใช่ main ของเขา อ่ะ วันนั้นเราก็คุยกันในเรื่องของเนี่ยแหละ เรื่องเรื่องชากับกาแฟไอ้ชาเนี่ยไม่เท่าไหร่ เรารู้อยู่แล้วว่าชาที่จีนเนี่ยร้านชาเยอะมาก ใช่ไหมเยอะแบบ ทุกทั่วหัวระแหงสามารถหาซื้อชาได้ นี่คือคือยังไม่รวมชานมที่ก็เยอะเหมือนกัน เราก็แบบว่า แต่ว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา จริงๆ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมก็สังเกตในในยุคที่ผมใกล้ๆจบช่วง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด อะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรมที่เพิ่มขึ้นมาก็คือวัฒนธรรมของกาแฟ ซึ่ง กาแฟ มันก็เป็นของที่คนจีนเขาไม่ค่อยได้ดื่มมันอยู่แล้ว แต่ว่า สิ่งนี้เนี่ยมันก็ไปโดนใจเด็กรุ่นใหม่ ก็อาจจะเป็นที่ว่ามันเป็นเทรนด์ มันดูว่าเอ้ยมันไม่ซ้ำซากจำเจ ภาพของการดื่มกาแฟมันทำให้ดูไม่แก่เท่าการดื่มชาอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ เออ เรารู้สึกว่าที่จีนเนี่ยมันมีการพัฒนาเรื่องของกาแฟมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาของกาแฟมากขึ้น แล้วถึงตอนนี้ก็จะผ่านมาเป็นระยะเวลาแบบ สี่ห้า ปีแล้วก็ตาม กาแฟที่จีน อันนี้จากรีวิวของเพื่อนคนจีนนะครับ คือกาแฟที่จีนก็ยังไม่ถึงจุด ของเราเนี่ย ผมก็ยังจำได้นะ ตอนที่กาแฟเริ่มเฟื่องฟูเนี่ย ผ่านไป สี่ห้า ปี ก็ก็คือ คาเฟ่เยอะขึ้น คนกินกาแฟเยอะขึ้น คนที่เข้าถึงกาแฟในลักษณะของความเป็นศิลปะมากกว่าแค่แบบการดื่มเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆเนี่ย มันก็ มันก็เยอะขึ้น แต่จีนเนี่ย ผมว่ามันยังไปไม่ถึง ทุกคนรู้สึกถึง มันเป็นแค่ความเท่เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีถึงการเข้าถึงศิลปะว่ารสชาติต้องเป็นยังไง มันต้องทำยังไงให้มันสวยหรืออะไร แบบไม่ใช่สวยสิ ต้องเรียกว่าการทำไงให้มันน่าดื่ม ให้รสชาติมันดี ให้มันเข้าถึง อ่ะ เพื่อนเขาก็คุยกันตอนที่แบบว่าเขาอยู่ที่จีนเขาก็ได้แบบว่าเออไปตะเวนหาคาเฟ่เยอะจริงๆเพื่อนคนนี้เป็นคนชอบคาเฟ่เขาไปตามหาคาเฟ่ตามที่ต่างๆอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเออจริงๆคาเฟ่สิ่งหนึ่งที่ ค่อนข้างชัดคือคาเฟ่เนี่ยแพง แพงแบบ จะต้องบอกจะบอกว่าไร้เหตุผลก็ก็กระไรอยู่แต่ว่ามันก็แพงกว่ามากจริงๆ คืออย่างบ้านเราเนี่ย บ้านเรา กาแฟ ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ เราเข้าใจได้เนาะยิ่งโดยเฉพาะแบบเออเป็นร้านเล็กๆที่ทำเนี่ยแบบคัดเมล็ดมาแล้วบดเองทุกอย่างเองใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ตัวเองทำออกมา แบบว่าต้องเรียกว่าคัดสรรบรรจงปั้นแต่งออกมาให้ เป็นหนึ่งแก้วให้ทุกคนได้ดื่ม มันก็คุ้มค่ากับความแบบศิลปะที่อยู่ตรงกลางนึกออกไหมว่าแบบความพยายามที่อยู่ตรงกลางนั้นเพื่อให้ได้รสชาติ แต่เพื่อนก็บอกว่าแบบเนี่ยที่จีนก็คือ ก็ดื่มไปก็ไม่อะไร อันนี้แต่ก็ต้องโค้ดเพื่อนอีกนะว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ในในในโซนที่แบบว่า เซี่ยงไฮ้ผมเชื่อว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ย กาแฟค่อนข้างโอเคแต่โอเคผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ก็ก็ปล่อยไปก่อนเราพูดเท่าที่เราเห็นภาพ เพื่อนเขาบอกว่าจากที่ตัวเองตะเวนไปกินกาแฟตามที่ต่างๆเพื่อนเจอบอกว่า กาแฟราคาหลักร้อยกว่าบาทเนี่ย ก็มีเยอะแต่รสชาติงั้นๆ มันมันก็สู้กับเราที่ร้อยกว่าแล้วแล้ว สัมผัสถึงรสกาแฟได้ เออ แล้วก็แบบ เพื่อนเคยไปกินแบบว่าแพงที่สุด ที่เคยกิน ก็เป็นแบบว่าเหมือนกาแฟที่ ต้องเรียกว่ามีศิลปะมีการทำแบบว่าเหมือนทำเป็น signature ร้านขึ้นมานิดหน่อยแบบว่ากาแฟ แล้วก็แบบเอสเปรสโซ่ธรรมดาเนี่ยแหละ <laughs> เพื่อแบบหน้ามาเอสเปรสโซ่ธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็เพิ่มของนิดหน่อยก็แบบเออทำให้เป็นแบบว่าใส่ชื่อมาเป็นของร้านได้เพราะว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ของร้านแล้วก็ให้ทายราคาแบบเออราคาเท่าไหร่เราก็ทายไปเออสองร้อยห้าสิบอ่ะเต็มที่ใช่ไหมเราคิดว่าสองร้อย สามร้อยอ่ะนี่คือแบบว่าเราก็เต็มเหยียดกับกาแฟละ เพื่อนคนจีนก็ตอบกลับมาเก้าสิบห้าหยวน นั่นก็คือ ฮะ เก้าสิบห้าหยวน เก้าสิบหยวนสี่ร้อยห้าสิบบาทเก้าสิบห้าหยวนก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กาแฟราคานี้เลยเหรอ โหแบบเพื่อน แบบเออเพื่อนบอกอืมใช่กาแฟราคานี้เลย แพงมาก แพงแบบแบบเกินกว่า จะใช้เหตุผลในการในการบอกว่า มันแพงเพราะอะไรอ่ะ ที่ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนบอกว่า กาแฟ ราคานี้ไม่อร่อย <laughs> คือเศร้านะ คือเศร้านะ กาแฟที่จ่ายราคาเท่าเท่าข้าวสองมื้อนะ แล้วก็แบบไม่อร่อย คือนั่นแหละ ก็ไม่รู้ <laughs> เป็นเรื่องเล่ามาจุดหักมุมค่อนข้างเยอะ <laughs> จุดหักค่อนข้างเยอะ ก็เป็น moral ในวันนี้นะครับ moral ในวันนี้ก็คือไปจีนใครเจอกาแฟอร่อยบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือไปจีนอย่าหวังกับกาแฟของจีนมากนัก มันอาจจะไม่อร่อยอย่างที่เราคาดหวังไว้ <laughs> น่าสงสารเนาะ นั่นแหละ ไปจีนดื่มชา ไปจีนดื่มชา confirm ต่อให้เราไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ชาที่จีนมันไม่เหมือนบ้านเราจริงๆ ไม่เหมือนบ้านเรา เออ โอเค วันนี้ผมก็พูดมาได้พอสักพักเหมือนกันเนาะ รีวิวร้านหนึ่ง พูดถึงกาแฟอีกหนึ่งพอดี <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับผม แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ